เราต้องเรียนรู้ จากอดีตสำหรับผมเนี่ยรัฐธรรมนูญ ก็ยังเป็นอุปสรรคอยู่หลายคนซึ่งรู้สึกเหมือนกับผมว่าเป็นอุปสรรคอยู่เนี่ยไม่กล้ากระโดดที่จะบอกว่าถึงเวลารื้อรัฐธรรมนูญเพราะกลัวว่าไม่รู้ว่ารื้อแล้วเนี่ย จะได้อะไรกลับมาสัญญาณที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คือ พอเราเห็นว่าองค์กรอิสระไม่น่าเชื่อถือ เราบอกว่าไม่เอาเผด็จการทหาร ตอนนี้คนที่อยากจะโละสิ่งเหล่านี้เนี่ยมีคำตอบเพียงแค่ว่า ให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการของเสียงข้างมากในการเลือกตั้ง ซึ่งถ้าเราไปสู่จุดนั้นก็เท่ากับเราไม่เรียนรู้จากประวัติศาสตร์ ดังนั้นเนี่ยสำหรับผมเนี่ยการ ช่วยกันให้กลไกการตรวจสอบ การใช้อำนาจ ของคนที่มาจากการเลือกตั้งซึ่งควรจะเป็นกระบวนการที่ส่งคนเข้าสู่อำนาจเนี่ย คือสิ่งที่เราต้องทำให้ได้มากที่สุด มันก็จะกลับมาเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายความเป็นอิสระของหน่วยงานการตรวจสอบต่างๆซึ่งไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะองค์กรอิสระหรือศาลแต่ว่าสื่อมวลชนด้วยนะครับผมว่านี่ต่างๆคือหัวใจ